ยังเบาอีกแล้วบ่
อีกแล้วอีกแล้ว
ปาดอุ้ย
อุ้ย ไงไงพี่พี่ พูดพูดพูด
ใส่
พูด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 
อุ้ย
มามา
มามาพี่น้องอุ้ย
พี่
พี่พี่พี่
พูดพูด
อุ้ยขาวขาวอยู่ ค่อย
พี่เบาเบาพี่พี่พี่อุ้ย
ๆยัง
อุ้ยแมนเบิร์ดพูดพูด
อุ้ย
พี่ปาดไหลใส่เลยครับผม พูดพูด
โอ้
ยพูดพูดพูดอุ้ยดีใจแห้งครับผม พี่แมนเบิร์ด
ใส่ใส่
ว้าว
เอาไปเลยเอาไปเลย
มามา
พี่พี่พี่พาพี่น้องมาเบิ่ง
พี่พี่พี่
นี่จะจุ่มยังไง
อุ้ยมึงเนี่ย ปาด โอ้ยอีกแล้วอีกแล้วครับผมพูนพูนพูนอุ้ย มามาเบามาพี่ เอ้ยมึงเนี่ย
โอ้ย
มึงเนี่ยเอ้ย
พูน
อุ้ยเป็นน้ำหนามนะครับพูนพี่เบา อุ้ย ระวังเด้อระวังเด้อพี่พี่ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอโซ่ก็เด้อพี่น้อง
อุ้ยนี่ครับ พี่
อุ้ย
เอ้ย มามามา ปาดยังไงพี่พี่แมนเบิร์ดพี่
พี่พี่บ้าจะทีอย่าไปพี่พี่
ใส่ใส่
พี่พี่
แมนบ่
เปิดออกเปิดออก
อุ้ยแมนพี่กับแมนของพี่แมนเบิร์ดเอ้ย
อุ้ยอุ้ย
ปาด
เห็ดปวกครับผม
เห็ดปวกถอดดีแล้วครับผม
พี่ โอ้ย
โอ้แมนแมนพี่พี่ แมนเบิร์ดเลย
ฟ้าฟ้าฟ้าว่าท่านดิ
เฝ้า
ถาได้เด้อถาได้เด้อ
พากันเรียนใส่มันเบาต้นเห็นเอื่อยได้ยินพอดีเออมาเก็บน้ำกันครับ ค่อยๆเก็บ
อืมลองถอดมึงหน่อยเอ้ย เพิ่นมาให้ทุบก่อนครับ
เอาค่อยๆเอาค่อยๆกั้นใจยัดยัดโต๊ะแตก โอ้ยบ่ได้
บ่ได้ครับ
หมู่นี้บ่ได้
เนียน เพิ่นดอกง่ายแล้วครับผมเพิ่นแน่น
ค่อยๆดิ ลองมือลูกดอก
โยกจะว่าก็บ่ขึ้นครับ
จะคุดมันสิง่ายมองเพิ่นว่า นี่เฮาบ่คุดมันก็ออกดีๆเนาะ
อุ้ยขอยาวๆกว่านี้นะ
อุ้ย
ค่อยๆแงะพ่อ กระซ่า
สองบ่าวเคยขุดแล้ว สามปียังไม่ทันได้เก็บอยู่ครับ
มีดซอๆเอามีดแหลมถึงว่าบ่เอามานำน่ะ
อืมบ่ได้มา
เอาเล็กกว่านี้ป่ะเออ ค่อยๆจุกออก
ขาเพิ่นแสบเด้อครับนี่
แต่ว่าเหย้าหลายก็บ่เสียเลย
มันกรอบเนาะจ้ะเนาะ มันนั้นมันหากิน รสชาติกรอบกระเทียมเลย
กรอบแห้งกันบ่เอ่ย
กรอบแห้ง แต่ว่าก็บ่ค่อยรสชาติบ่ค่อยมีมีแต่ความกรอบกับ บ่ค่อยหวานแห้ง
ได้ซ้ำนี้ครับผม
ฝนตกอีกแล้ว
ลองถอดเป็นบางดอกบ้างมาลอง
อุ้ย
บ่ได้
บ่ขึ้นเลย เพิ่นแน่น
ใจเย็นๆบ้าง ค่อยๆไปใจเย็น
แต่ดอกงามเนาะ
แซมขางจังเลย อืม นี่เป็นกระสันสัน
บ่คิดว่าเห็ดปวกสิได้แล้ว
เนาะ เก็บกันมื้อนั้นเพิ่นบ่คิดว่ามันยังสิออกอีกอยู่จ้ะ
เมื่อนั้นออกมาจากดอกไว้
อยู่นี่บ่อยู่นี่มื้อนั้นได้สิบกว่าดอก
มีเดือนพฤศจิกาเด้อเขาเก็บเห็ดสองเดือน
แม่น
พฤศจิกาได้ครับ
นี่
วันที่หนึ่งเลย
ผม อืม
วันที่สองตัวมันบ่
แม่มันที่สอง
สอง เอาตุ้มอยู่
เออ
โอ้ย คนกระตก
อุ้ย
ว่าให้ปวดมันกินแล้วจ้ะเนาะ
เห็ดปวกโคนหลวง
พยายามขุดเอาอยู่เอาเพื่อกับ
ว่าแล้วก็ฝนตกนี่เนาะ
ของมันดอกหน่อยมันก็สิถอดออกง่ายเนาะ
เห็นไหม
ห้องนี้มีบ่
อุ้ยถ้าผลมีอยู่สองสามดอก
แม่นบ่ เนี่ยเอา
อ๋อมีดอกงามดอกงาม
เสียดายขามันครับต้องเอา
แม่นครับ
ให้เงาที่สุด
ดึงบ่ขึ้นก็จังห่มมือน่ะเนาะ อืม
อืมอืมโอ้ยบ่ได้
โอ้ย พี่
ครับพี่เดี๋ยวเขาก็ไปทางนี้
เห็นแม่แม่ปวกว่าจันเนาะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ เพิ่นเพิ่นขาใหญ่แล้วครับผม
อืมดอกงาม
แม่น
แต่ว่าเพิ่นเต็มหูจุกุ
แม่นครับ
แต่เขาขุดลงไปเลิกมันสิถึงแม่ปวกเนาะ
ดินก็เหนียวเหนียว
มันดึงบ่ถึงดินมัน
ค่อยๆดึงลงมา
โอ้ย
สมมติว่าเขาเปิดหน้าดินได้ไหม
เนาะลองเปิดแบบนี้เบิ่งเนาะ
เนี่ยลองมือ
อุ้ย
อืมบ่ได้ปวกปวกจอแล้ว
อุ้ยนี่ ปวกจอทั้งใต้เรา
ตัวนี้เพิ่นเพิ่นจอแล้ว
ข้างล่างมันสิเป็นแม่ปวก
แม่นเลย
ดอกงามคักเนาะ กำลังหวานจ้ะซ้ำนี้นะ แต่งานก็กรอบกรอบใช่ป่ะ
ค่อยๆค่อยๆไง ค่อยๆกั้นใจ
แต่แต่คนมักอะเนาะ
อุ้ย
เต็มเต็มมือ
แน่นแน่นเปล่า
อู้
ว่า
อุ้ย
บ่ได้ไม่ใช่ได้นี่
รสชาติจะ หวานกรอบเหมือนกันจ้ะเห็ดปวกชนิดนี้
หอมหวานเนาะเลยเนาะ
หอมหวาน
แม่น
บ่แพ้เห็ดปวกทั่วไปเลยครับผม
มันหอมจ้ะกินมันหอม
หรือว่าแซ่บกว่าก็ได้ครับผม
อือหือ
แต่ว่าพี่น้องบ่ค่อยได้เห็น
ทางอีสานนี่บ่มีเลยเด้
บ่มีบ่มี ต้องเป็นปวกแต่ละชนิดครับผม ใส่เอาท่าไปก่อน
ทำดอก
เก็บรายละเอียดนะครับผม
แต่ว่าดินเพิ่นเหนียวเหนียวครับ อุ้ยหักปอเลยเบา
ค่อยๆเก็บ ค่อยๆเงี้ยอืมตัวเหนียว จิ้มเอาก็ได้ป่ะเหนียวแห้ง
มื้ออื่นอาจจะออกอีกอยู่เนาะจ้ะเห็นดอก
โอ้ย
บ่ได้
หน่อยนึง
ว้าวบ่ดึงครับ
เนาะ
เสียดาย
เสียดายขา
ออกใหม่บ่ออกเลยเนาะ อุ้ยมันจะดิ้น
อือหือ
เบิดแล้วบ่ เดี๋ยวใส่อีกทางมัน
โอ้ยบ่มี
เก็บทางพี่ เออเก็บทาง
นี่
โอ้
ตูม ตุปูตะปักอยู่ครับผม
เอาทำนี้ละ
พวกมันเอาไปเก็บแต่เสือเนาะสีไทยสีเนาะ
สามแล้ว
เลยจะมีดเงาเนาะ
ปวกนี่สามเทื่อละ
เลยได้เงากว่า
แม่นโอ้ยหมองนี่มันเทื่อซี่อยู่เบื่อหมองนี่
มีดเอือยาวกว่า
เออ อันนี้มีสัน แต่ว่าขาเพิ่นหวานแห้งเน้นแนวนี้เนาะ
เราต้องพวกมีแบบนี้เลย
เอาไปอีก อืมเอาไปอีก นั่นละอืมนั่นละ
วัดเอา นี่นี่
ว่าแต่บ่ฮอดปวกเนาะ
แม่
ว่าแต่มันบ่ถึงปวกเขาก็บ่เป็นหยัง
แต่ดินเหนียวแห้ง
ผมออกจะเปิดด้วยเนาะ
ฝนสะเทือนแค่คืนเดียวเนาะ
อืมเดี๋ยว
งามเนาะ
งาม อุ้ยดิน
อืม
ไปปล่อยคุดฝั่งก็อิบเนาะ
เดี๋ยวพี่ต้องจีถอยได้ค่อยๆนะแต่ถอยบ่ได้ก็บ่
อุ้ย
บ่บ่ได้บ่ได้
ได้
บ่เลิกกันนี้ ที่ไหนครับ
ปวด
โอ้
จะไม่ปวดมือ
นี่คนไหนเบิดคือจัง มือนั่นนี่อุ้ย อืม เดี๋ยวเอาเติบอยู่
เอา ใช้เสียนไปกัน กินยิ่งทีละเอง เอาเด็กนะเราทำไปเนี่ยด้วย
ไม่สนิท ค่อยๆมาใจเย็น
พุดพุด
ปีแรกๆจองบาวพออยู่ห่มทั้งไต่เอาเสียมมาขุดถ้าอะไรอย่างเงี้ยมันท่านออกอยู่ครับ
เราใส่เด็กสั่นก็ใช้แนบอีก
ๆเดี๋ยว
ขุดแข่งกันวะ
เอาลงอีก
อะไร โอ้งาม
ครับ
ไอ้ข้าวมันมีบ่เอื้อ
เห็นยังอยู่ดอกนึง
เอื้อเหลือไปอยู่
เออ
กำลัง
เหลือไว้อยู่
เอามามาคิดอีกเลย กองจับบ่ถือใจเพิ่นเหรอ
ใกล้ๆใกล้ๆ
อุ้ย ขาเพิ่นนี่กรอบกรอบครับ
เปลี่ยนมันเนาะ
ไปทางไหนอีกบ่
ที่ข้างไหน
อย่าหลายบ่ เดี๋ยวเบิ่งได้ขุดก่อน ไปทางเพิ่งมีบ่ พุ่นพุ่นมาพุ่น ทางมือมีอยู่พุ่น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 
เออนี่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  ของเพิ่นลี่ตัวนี้ หันบ่เห็นได้ดอกนี่
มีอยู่มีในดงมืออื่นสิออกอีกอยู่ดิ
ออกนี่
ออกมาในเบิดครับผม
ข้างนี้ยังบ่ทันได้ออก ดอก
ออกมาในเบิดอยู่ครับ
ว่าชุดก่อนนี่สองวันนี้เดินนั่นครับผม
แม่
วันรอนนี้อันนี้อ้อมพี่ครับ
ปกติเดือนนี้สิเต็มเลยเนาะ
คนที่เอาออกใส่ที่กันนี้นะ
อืม โอ้โห แบ่งเดือนงัดครับผม แบ่งกันเก็บได้ครับผม เดี๋ยวแบ่งใหญ่จะก้าว
เฮ็ดนี่คนนี้มันยาก
ใหญ่จะเห็นไหม เอา
ดินตรงนี้มันเหนียวไง
ป้าดอกเนี่ย
อืม
อ่ะคูด้วยอู้ เดี๋ยวก็ได้งาม
หายาว นี่ปกติออกมาทีเดียว
เห็นมาว่าทางคุณ
อืมนี่ปกติออกมาที ไอ้มันอยู่คลองน้ำไปเบิ่งเดี๋ยวเนาะ
พ่อน้ำเลยไอ้ไส้ยางมากเมืองเหรอวันนึงบ่มี ป้าดแต่ละดอกนี่ นี่ดิ
งานเลยงานเลย
นี่ฮอนดอกนี่เอิดคุดนี่ยัง
ดีครับพี่น้อง
อืมตอนขุด
นี่ แต่ใหญ่เนาะก็เลย ขุดง่าย บ่แจมเบื่อย
อืมให้เบาใส่ขุดเบาใส่กะ <laughs> ชกเอาบนอันนี้ละ อาดกรอบขอบขอบ
เนาะ ลองลอง
ข้าวต้องผม
แล้วตอนนี้ให้เอื้อยเก็บเลยครับผม
ผมเยอะครับ
ข้าวต้องผมปวกคนนึง
นั่งให้กำลังใจบ่ตัว
<laughs> นั่นนี่
พอแล้วปวดมือ
นั่นที่สิเบาต้นขุด
มันมีมันหน่อยมันปวดมือแล้ว
นี่
เอากูไปคุณเลย
ถ้ามันหลายนี่ขุดมันมือเมื่อยคักแล้วเนี่ย
เหลืออีกเลยท่านได้ออกเบิดนี่
นี่ฟังนี่มันเหนียว
แม่ปัวคนน่ะ
ปวกตัวใหญ่ครับ
ปีที่สองอยู่ผมมาผมเด็กนี่เป็นสิบโลเหมือนเลยนี่ผมนี่
อืม
งานดอกบาน
ทางนี้มีบ่มันเหยียบหรอบ่
ปีแหลกสองบาทได้สิบสี่โลเนาะ
แม่
แม่น
มันดอกบ้านงางา
บานเบิดแล้วว่ามันดอกไม้ครับผม บานแบบจนตกใจเอื้อย
ออกอักใหญ่เลยเนาะ
แม่นครับทีบเลยเอื้อยจนตกใจ
อืม
บ่มีดอกจุ่มครับมีแต่ดอกงะ
ผมถมบะบ่ใช่บะ
ๆของเบาเก็บต้นผมมองหัน
อู้เจ้าผลบ่นี่ฮะของเบา
แม่นแม่นแม่นเอื้อย
นี่
เจ้าปวก
ขุดลงเลือกบ่ได้สิไปถือเจ้าปวกเพิ่นเนาะ
เนี่ย
เนี่ย
คนก็ย่อยออกมา เอาเรื่อย
จริงๆนะเขาก็ก็ก็หักว่ะ
แม่น
ป่าเพิ่นบอก คุดคุด เพิ่นยังบ่เก็บเอาขามันเลย
นับเบิ่งให้เรื่อยๆได้จักดอ้ก
โอ ยเนี่ยปวกข้างล่างเพิ่นเนี่ยเนี่ย
แม่นแต่ว่าหั่งน้อยบ่เป็นหยังเลย
เนี่ยอุ้ยนี่ดอกน้อยๆอืม
เอิ้งกำลังขึ้นใหม่
ก็มีก็มี
ถมเพิ่นไว้ก่อนเนาะ
บ่บ่เออ
บ่เอาให้ปวกเพิ่นค่ะ ดอกมันหน่อยอยู่ งัดไปข้างล่างพุ่มมีแต่เจ้าปวก
อืม แม่น อืมงามครับได้มีดหนามีดแปรใหญ่
เห็น แต่มันดึงขึ้นก็จะเป็นสายบัวขึ้นมานั่นเนาะ
ต้องดึงมึงเลย
เฮ้ยบ่ขึ้นเลย
แน่น บ่ได้บ่แน่นเนาะเพราะเพราะเวลาเพิ่นเต็มหูได้บ่เอื้อย
อืม
ตอนนั้นบ่ได้เต็มหูเด้
เพิ่นโป่งอยู่เนาะ
แม่นหูยังโป่งอยู่ครับผม
เบิ่งเพิ่นน่ะเฮ็ดปวกถอดก็เฮ็ดอันนี้เนาะ ถ้ามันไงมันถอดออกบ่ได้
แม่นครับ
นอกจากสิขุดเอาเด้อจ้ะ ถ้าขุดเฮาสิบ่ได้กิน
แม่นมันสิมันสิย้ายบ่อน
ปล่อย มันสิง่ายหมอง กรอบคัก
เบิดแล้วบ่ กำลังแซ่บเนาะซ้ำนี่เนาะ
กำลัง กำลังหวานเลย
มีอีกบ่ แต่ก่อนนี่เหลืออีกต้นที่เพิ่นได้ออกเดี๋ยวเที่ยวหน้า อืม มาบ่เอาใส่เข่งเลยมานับเบิ่งได้จักดอก
มานับเบิ่งเลยได้จักดอก
มานับเบิ่ง มานับกับเอื้อยเบิ่งได้จักดอก
เต็มกอบ่ก็เต็ม
เออ มาเอาเข่งกับเอื้อยมานับเบิ่ง
ระวัง
พอได้ต่อคลิปยาวๆครับผมให้พี่น้องเบิ่ง
เห็นแตน
เอามาหม่องเป็นแปลน
มีบ่ล่ะ หากอะ <laughs> ยังฝนตกอยู่
ตัวสยองก็มีครับ
หนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เก้า
ลงซะเนาะ
สิบ
นับ
สิบเอ็ด
กำละยี่สิบอะไร
สิบสองยาววางดินเด้อ
สิบอก
สิบสาม
เอาว่างไว้อีกฝั่งหนึ่งก็ได้
สิบสี่ สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
นับออกเสียงในเพียงว่าต้น
เลยสามสิบแปด
สามสิบแปด
ล้นล้นล้นเก็บเก็บ
สามสิบแปดดอก
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าในมือนี่ยี่สิบเนาะครับนี่
อืม
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
อืม
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกเพื่อพี่น้องเพิ่นนับนำเนาะ
อืม
ยี่สิบเจ็ด
เจ็ด
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปด
โอ้เหลืออะไรกว่าดอกหนึง
สามเก้า โอ้
สามสิบเก้า
เอาใส่ของเลย
ตอนตัวไหนสามสิบแปด
ใส่น้ำกัน
ผมมาตรวจมาตรวจว่าได้สามแปด
โอ้ยของเงินคือขายง่าย
แม่
ของเราคือขายสั่น
โอ้คลิปอันนี้ก็ถือว่าเอาแต่เห็ดปวกครับผม
หมานนะจ๊ะเนาะ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นออกมาท่านหมดเนาะ
แม่น
เดี๋ยวเขาไปเมืองหม่งต่อไป
เมืองดอกเห็ด
อ้วนตะปุที่นี่
อยู่แหลมหุ่นนะ
เนาะเดี๋ยวลองไปเมืองกันเนาะจ้ะ
เก็บรายละเอียดเบิ่งครับผมนี่ไง
สามสิบแปดแปดสิบเจ็ดเจ็ดสิบ
บ่าวมันมามาเช็ครายละเอียดเบิ่งนี่บ่าว
บ่
เพื่อพลาดนี่ปะคุณว่าข้างผมนี่ปะ
นี่ต้นต้นนี้ว่าให้ออก
ไปเอาคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังไรครับผมพากันเก็บเห็ดปวกเนาะ
แม่นครับผม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ